หนทางการเป็นดารา
หายใจออกท้องแฟบ ทีนี้ หายใจเข้าท้องป่องหายใจออกพร้อมเอาเสียงออกมาด้วย ไม่ใช่ ออกมา
เจ็บหลัง
เซ็งว่ะ โอ้ยทำมาวันนี้เหรอ ใช่หรือวะ นี่ราชาบอยนี่ราชา
เวิร์กช็อปละครวันที่ 3 Action
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆลำดับอารมณ์เป็นยังไง
เฮ้ยตามอย่างนี้ต้องตาม
ไปไหนจะไปที่
อย่าลืมถ่ายตรงนี้
ตอนนี้เหลือเวลาอีกแค่11 วันเท่านั้น
ว่า12ว่า12
ว่า12นี่11แล้วใกล้กันมาทุกทีดูกันว่าตอนนี้แต่ละฝ่ายถึงไหนกันบ้าง ว้าว ตอนนี้นะเราจะเริ่มเลยจากไหนดี
แก๊งนี้
จากมุมข้างในรู้เลย เราจะเริ่มจาก ก่อนจะเริ่มจากอุปกรณ์ประกอบฉากเนี่ย ตอนนี้ฝ่ายฉากทุกฝ่ายเนี่ยเขาพักกินข้าวกันอยู่ โน่นโน่นโน่น
โอ้ยหิวอ่ะ
อิ่มคอด ก็คือตอนนี้ทุกฝ่ายกำลังกินข้าวกันอยู่ เราจะมาเริ่มจากฝ่ายอุปกรณ์ประกอบฉากเนี่ยว่าเขามีอะไรกันบ้าง
ซีนนี่แหละ อิ่มจริงๆเลย
นี่ นี่คืออุปกรณ์ประกอบฉากที่เป็นนักแสดงนะแล้วก็ข้างในเป็นสุเมธเนี่ยเขาเป็น คนทำเขาโดนบังคับให้ทำอยู่นะ
เฮ้ยปล่อยแล้วปล่อย
นี่เป็นการทดสอบการใช้ว่าใช้ได้ไหม การที่จะทำอุปกรณ์ประกอบฉากเนี่ยเราไม่ใช่มั่วๆซั่วๆเรามีข้อมูลอ้างอิงไปไหนแล้วไม่รู้
ขอกล้องครับขอกล้องขอกล้อง
ทำแต่ละอย่างว่า
ขอกล้องครับ
ตรงนี้คือถังเนี่ย เอาไว้ให้เด็กเด็กซ่อนบนเรือ นะข้างในเนี่ยจะมีดาบเห็นไหมจะเริ่มเห็นว่าเสร็จแล้วบ้างบางอย่าง โน่นส่วนทางโน้นเนี่ยมันเป็นตารางการทำงาน ตารางการทำงานเนี่ยก็จะบอกว่า
หันมาหน่อยหันมาหน่อย
เขาทำอะไรบ้าง
หันมานี่หน่อยดิ ข้าวอะไรเหี้ยอะไรกูบอกให้จริงๆนะ
ข้าวอร่อยมาก นะตัว เห็นป่ะเริ่มมี ส่วนอันเนี้ยเป็นโมเดล วันนี้เอาไว้หน้างานเอาไว้บอกว่าตรงไหนเป็นอะไรมีประสาทก็ อยู่อย่างเงี้ยมาหลายวันแล้วอยู่อย่างเงี้ยมาหลายวันแล้ว คนดำไปไหนเนี่ย นะ ไหมสวยไหมสวยงามสีสันสวยสดใส เป็นทะเลเป็นเกาะ เนี่ยเราก็ต้องผ่าน ตรงนี้ก็จะเป็นน้องๆน้องๆก็มาช่วยทำงานเห็นไหมตอนนี้กำลังนั่งเถียงกันว่าจะกินไปทำไปดีไหมพี่ มันจะได้
ไม่ใช่
หนึ่งสองสาม
เอามา
ไอ้อันนี้เล่นไปแล้วเดี๋ยวไปซักค่ะเสีย อันนี้นะคะเสื้อที่ตากไว้นะคะ ที่ทำแต่ด้านหลังด้านหน้าไม่ได้ทำ
มุกอย่างนี้ห้ามออกอากาศเด็ดขาด
อ๋อกินขาดแผ่นไหนนะ
อย่างนี้ต้องเซ็นเซอร์
มาดูไอ้เชื่อเรา
เดี๋ยวกูจะตัดเสียงมึง
เรามองไม่เห็น
เสียงไม่ก็พอดูเสียง
โอ้ยวันนี้ไม่สนุกแล้วครับตีนเจ็บ
ตีนเจ็บครับกุญแจรถหายเลยครับ
กุญแจรถเจอแล้ว
ที่สำคัญและขาดไม่ได้นั่นก็คือไฟ อาหาร ทางด้านขวามือเนี่ยคือน้องปิง คนนี้ก็เป็นคนหนึ่งที่หน้าเหมือนพี่ชาย ที่มาช่วยทำอาหารเป็นกุ๊กฝีมือดีเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าเขาทำอะไรกันยังไง นี่คือแม่ครัวเอกของเราคนหนึ่งก็คือ หนูหนึ่งหนูหนึ่งหนูหนึ่งเฮี้ยเฮี้ยสัสสัสเนี่ย
แสดงไหม
เห็นไหมนี่ <laughs> จะแดกไหมตอนนี้กำลังหุงข้าว วันแรกๆเนี่ยจะเป็นข้าวต้ม
เฮ้ยคนลาวมันก็แบบ
แก้ตัวแต่ว่าอร่อยอร่อยจริงๆอร่อยจริง
ได้ยินเสียงใครอีกคนนึง
ๆเสียงใคร
เราไปหากันดีกว่า
ไปหากันดีกว่า เสียงมาจากไหน ก่อนที่จะไปถึงเสียงนั่นน่ะเราจะเข้ามาดูก่อนว่าบนโต๊ะเนี่ยตอนนี้จะทำอะไรดูนี่เราได้โปรตีนกันมากเพราะว่าเราจะได้ผักมากมายทั้งข้าวโพดทั้ง เห็ด ทุกอย่างที่ขึ้นบนดินเนี่ยเราได้กินกันหมดแล้วตั้งแต่มาอยู่นี่ นี่ไล่เลยตรงนี้มีครูปรางครูปรางนี่เป็นฝ่ายเสื้อผ้าคอสตูมแต่ว่าตอนนี้มานั่งกินอาหารดิบๆครูปรางจะมักจะมากินอาหารดิบๆก่อนนะ
เฮ้ย เกรงใจกันบ้างสิ ตรงเนี้ยมีคนอยู่ เฮ้ยโทษทีนะจ๊ะ
พี่แอนวันนี้หนูไม่เล่น love scene นะ แม่หนูมา
วันนี้ผ่านไปได้ด้วยดีครับ
รวยรวย